ขอสวัสดีแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ ขอบคุณอย่างมากที่มาร่วมรายการ วันนี้แปลกใจไหมคะทำไมเวทีเรื่องรัฐธรรมนูญของเรามีแต่ผู้หญิงทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็น่า
ก็เป็น
น่าแปลกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงน้อยโอกาสมากที่จะได้มาพูดจาถกเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
ได้เคยออกไปถกเถียงเรื่องรัฐธรรมนูญในเวทีของทีวีอะไรบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคย
ค่ะ
มองมองพื้นที่ที่จะให้ผู้หญิงออกไปสู่ลักษณะแบบนี้ยังมีน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่ายังเป็นโอกาสค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องดีค่ะเป็นเรื่องดีที่เราจะได้มีโอกาสมาแสดงว่าเราก็มีสมองเหมือนกัน
โดยเฉพาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงชนเผ่าซึ่งไม่มีพื้นที่แบบนี้เลยนะคะได้
อืม
ได้ออกมาแสดงแบบนี้ก็ดีใจ
แม้แต่เป็นสมาชิกอบตก็ไม่ได้ไปเวทีถกรัฐธรรมนูญกับเขาเลยนะคะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยในเรื่องของผู้หญิงจะออกมานำเสนอข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยมากแต่ด้วยสถานการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ผู้หญิงจะต้องแสดงบทบาทของตนเองมากขึ้นเพราะผู้ชายณตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าผู้ชายดีๆมันกลับไปอยู่ในคุกกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้เพราะคดีความมั่นคงกฎหมายพิเศษที่มีการบังคับใช้ก็คิดว่ามันก็เป็นนิมิตหมายอย่างหนึ่งของปรากฏการณ์ที่มีการเปลี่ยน
อ๋อ ค่ะ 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 คิดว่าการเสนอให้พิจารณาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะสร้างความสมานฉันท์ในสังคมไทยได้จริงหรือไม่ ก็พวกเราคิดยังไงกันดีคะ
คือ ในเรื่องของการสมานฉันท์นะคะ รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจาก มีที่มาที่ถูกต้องเราชอบธรรมนะคะ
ค่ะ
ก็คือการสมานฉันท์อยู่ในตัวแล้ว เพราะว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการที่
ค่ะ
บัญญัติรัฐธรรมนูญนั้นหรือไม่ ถ้ามีส่วนร่วมนั่นก็หมายถึงว่า รัฐธรรมนูญก็จะช่วยแก้ปัญหาประชาชนที่มีอยู่
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสมานฉันท์ได้ไปในตัว
แต่ว่าในมุมของคำว่าแก้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณกนิกาเห็นด้วยใช่ไหมคะ
คือถ้าเป็นฉบับปี ห้าสิบ คือไม่เห็นด้วยค่ะ
ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นฉบับอื่น ถ้าจะมีการแก้เป็นสิ่งที่ดีที่ทางเอ่อเสนอมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าขอให้นำฉบับที่มีความถูกต้องชอบธรรมที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาเข้าสู่กระบวนการแก้ไขตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งหมายถึงรัฐธรรมนูญสี่สิบ
ปีสี่สิบค่ะ
นะคะ
แต่ว่าพูดถึงว่าที่มานี่นะฮะของรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ย อาจจะไม่ถูกต้องในมุมมองของบางท่านนะนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อในของห้าสิบเนี่ย ดิฉันก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนเยอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ยมันได้ใช้มาสิบปีแล้วเราก็รู้ว่า จุดอ่อนจุดด้อยมันก็พอสมควรเยอะนะฮะก็ทำให้เราเจอปัญหามากมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอมาแก้เป็นห้าสิบดิฉันว่าประชาชนพอจะได้ประโยชน์เพราะนั้นแล้วในสถานการณ์ปีห้าสิบเนี่ยมาถึงวันนี้มันก็เพิ่งสองปีเอง
ค่ะ
เรายังไม่ได้ทดลองใช้ให้มันเต็มที่เพราะวันนี้ดิฉันคิดว่าสสยังหยิบรัฐธรรมนูญปีห้าสิบมาใช้น้อยมากลองใช้ให้เต็มที่และถ้าเกิดมีปัญหานะเราก็ใช้ภาคประชาชนมาช่วยกันแก้ค่ะ
อืม ค่ะ
คือในส่วนตัวนะฮะมองว่า มันควรจะมีทั้งแก้และไม่แก้ในบางประเด็นบางส่วน
อืม
อย่างหกประเด็นเนี่ยชัดเจนว่าอย่างกรณีสสที่มาของสสเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยถ้าเราไม่ได้
เป็นตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะคือเราก็ไม่ได้มองลึกไปว่าวันนี้เป็นเป็นทางออกของการฟอกเงินรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืม
นะเพราะนี้ไม่มีใครไปตรวจสอบ
ค่ะ
ที่มาที่ไปของคนกลุ่มนี้ นะเพราะว่าคนกลุ่มนี้ไปฟอกเงินแทนรัฐมนตรีหรือเปล่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มองว่าไม่ถูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในบางส่วนที่ถูกเราก็เห็นด้วย
ค่ะ
นะเพราะว่าในส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยคือชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดหรอกว่า มันจะมันจะมีผลทางการเมืองหรือเปล่าคิดแค่เรื่องใกล้ตัวว่าเอ๊ะอย่างหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยมันไปกระทบกับส่วนชุมชนยังไง
อืม
นะเพราะว่าโครงการขนาดใหญ่หลายโครงการนะ
ซึ่ง ค่ะ
ที่ทำสัญญาระหว่างประเทศทำสัมปทานระหว่างประเทศแล้วก็ ประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วแก้สัญญาไม่ได้ ยังเห็นชัดเลยว่า
ไม่อันนี้เห็นว่าไม่ควรแก้
ทองคาไทยมาเลย คงจะควรไว้
อ๋อ
ควรไว้นี่ควรไว้
ค่ะ
ในบางส่วนอาจจะต้องแก้เช่นที่มาที่ไปสสเงี้ยสสที่เข้าเป็นเลขาที่ปรึกษาเนี่ยว่าเป็นยังไงมายังไง
ค่ะ อืม อืม ที่เสนอกันว่าแล้วจะทำให้เกิดความสมานฉันท์นะตอนนี้มันมีการถกเถียงกันเยอะทางการเมืองเนี่ยช่วยไหม
คืออันนี้มองว่าไม่ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่ประเด็นนี้
เพราะจริง ยังไม่ทันพูดเรื่องแก้เลย
ค่ะ
ก็จะตีกันแล้ว
ใช่
ต้องยอมรับว่าวันนี้จะตีกันแล้วเพราะทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ยังบอกว่าไม่ต้องแก้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะอีกฝ่ายก็บอกว่าต้องแก้ต้องเปลี่ยนทั้งฉบับ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้คือปัญหาว่าแล้วเราจะเอาอะไรล่ะมาบอกสมานฉันท์จริง
ค่ะ อืม
นะ
ทางพี่น้องชนเผ่าเราปากยอที่อยู่บนภูเขาหน่อยเนี่ยนะคะเป็นสมาชิกอบตด้วยคุณหน่อยแอริเนี่ยทางโน้นคุยกันบ้างไหมคะชาวบ้านเรา
กับการเมืองที่ถกเถียงกันเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ ที่ดูเนาะเพราะว่าคนที่ดูการเมืองจริงๆเนี่ยคนที่เป็นแกนนำหรือว่าผู้นำชุมชน
ค่ะ
กับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไม่แทบไม่ไม่ดูเลยนะคะการเมืองปัจจุบันนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรกฎหมายมันคืออะไรสำหรับเขาอะค่ะเพราะว่ากฎหมายหรือว่ารัฐธรรมนูญที่ออกมาแต่ละฉบับหรือว่ากฎหมายแต่ละฉบับหรือว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบหรือว่าปีสี่สิบที่ผ่านมา
อืม
แทบจะไม่ได้ใช้เพราะว่าตัวนี้เขาไม่รู้นำไปใช้อย่างไรเขามีสิทธิแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ จะใช้อย่างไรเพราะว่าไม่มีการส่งเสริมอะค่ะให้ใช้
อืมค่ะ
ในส่วนของของตัวเองที่มองเนาะก็ไม่ขอพูดในเรื่องของประชาชนในพื้นที่ว่าเขามองยังไงแต่ว่าจะขอพูดในส่วนที่ตนเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็ยอมรับว่าณตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการรณรงค์เองหรือว่าการสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยังน้อยมากแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทั้งสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าห้าศูนย์เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันออกไปแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยตนเองก็ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
คือโดยส่วนตัวคิดว่าการที่ มีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ซึ่งมาจากคณะปฏิวัติเนี่ยซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาโดยฉาบฉวย คิดว่าปัญหาบ้านเมืองเกิดวิกฤต เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการล้มกระดานแล้วก็
ค่ะ
แก้ใหม่ ซึ่งมันมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมอย่างไม่รู้จบ
สถานการณ์ในภาคใต้หรือประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ประโยชน์อะไรหรือไม่กับการมีการเปลี่ยนแปลงจากรัฐธรรมนูญฉบับเดิมๆมาเป็น สี่สิบ ความสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญฉบับที่คิดว่าดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
คือรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะคะดิฉันเองก็ใช้เยอะนะเพราะตอนนั้นเราสู้เรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อ่าสิ่งที่เขียนไว้เนี่ยนะทำไม่ได้เลยกฎหมายลูกก็ไม่มี
ค่ะ อืม
เพราะนั้นแล้วก็เขียนด้วนๆเขียนก็ไม่ครบถ้วนเพราะนั้นเท่าที่ผ่านมานะคะการทำลายป่าการอะไรไม่ลดลงเลยเพราะว่าถึงแม้เราจะพยายามใช้รัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ข้าราชการเองก็ไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญอีกก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนปี สี่สิบ ก็แทบจะไม่ได้ช่วยเราอะไรเราเลยนะแต่พอมาปี ห้าสิบ นี่นะคะเห็นมาตาพุทธนะนะก็รู้สึกดีใจว่าเอออย่างน้อยที่สุดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ห้าสิบ ก็ช่วยให้มาตาพุทธเนี่ยนะคะประชาชนมีส่วนว่า อย่างน้อยที่สุดก็เบิก ได้เห็นนิดหนึ่งแง้มๆขึ้นมาเมื่อกี้นี้
ค่ะ คุณไลลาค่ะ
น้องบอกว่าน้องไลลาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยมาจาก คณะปฏิวัติใช่ไหมฮะแต่ว่าดิฉันเองก็ยังบอกก็ยังก็คิดเหมือนตรงกันนะฮะแต่ว่าก็ยังดีใจอย่างว่าถึงแม้จะมาจากคณะปฏิวัติแต่อย่างน้อยที่สุดเราได้ทำประชามติซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ที่มีการลงประชามติดิฉันก็ถือว่าการทำประชามติครั้งนั้นเป็นความยิ่งใหญ่ของรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับประเด็นนี้ขอเสริมพี่พี่นันนะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย การบังคับใช้เนี่ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ได้ใช้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้ามาดูปี ห้าสิบ เนี่ยหนูคงไม่ได้แย้งว่ามันมาจากไหนแต่หนูเอาประโยชน์ของชุมชนนะ
อืม
อืม
หนูจะเน้นเรื่องชุมชนเพราะว่าปี
อืม
สี่สิบ เนี่ยกฎหมายลูกไม่มีใช้ได้
ใช่
ถ้าคนถ้าจุดไหนเข้มแข็งใช้ได้ถ้าอ่อนแอก็ไม่ได้ใช้
เพราะมันไปเขียนเอาไว้ว่าทั้งนี้ตามที่กฎหมาย
ใช่กฎหมาย
ใช
บัญญัติ
บัญญัติ
่
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าปี ห้าสิบ เนี่ย หนูดีใจตรงที่คำว่าชุมชนท้องถิ่น
อืม
อืม
ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม
อืม
มันต่างกันนะ
อืม
อืม
ก็ถามว่าทำไมดั้งเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
วันนี้มันกลายเป็นแค่ชุมชนที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แล้วการฟ้องร้องมีได้จริงที่สำคัญคือเรามองกรอบกระบวนการต่างๆณเวลาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมาตราหกสิบเจ็ดนะซึ่งวันนี้โครงการขนาดใหญ่เดินไม่ง่าย
อืม ค่ะ
แม้จะมีการพยายามที่จะอ้างกฎกระทรวงนู้นนี้ขึ้นมาบังคับใช้เนี่ยแต่ที่สุดแล้วคุณยังตันนะกับกฎหมายใหญ่ที่ควบคุมอยู่เนี่ยเพราะหนูมองว่าหนูมองสิทธิชุมชนนะหกหกหกเจ็ดมีประโยชน์มากนะแม้ว่ามันจะแปลงมาจาก
อืม ค่ะ อืม
มาตราปี สี่สิบนะแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญไม่ได้มีกรอบของรัฐธรรมนูญเนี่ยหนูว่าประชาชนทั่วประเทศตายหมด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เปรียบเทียบระหว่างปี ห้าสิบ รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ กับปี สี่สิบนะคะคือในมุมมองของส่วนตัวเนี่ยก็คือขอขอขอเน้นในในเรื่องของที่มานะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ที่มาของรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถามว่ารัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับเนี่ยคือดีมีประโยชน์สำหรับประชาชนแต่ว่ามากน้อยหรือข้อแตกต่างเนี่ยคือมันก็ไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกันทีทีทีละข้อนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ อื ม
รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดหรือชอบธรรมที่สุดนั่นคือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วม
อือฮึ
มากที่สุดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
รัฐธรรมนูญคือกฎหมาย ของประชาชนใช่ไหมคะโดยประชาชนและเพื่อประชาชนแต่ของปีห้าสิบเนี่ยที่มาคือจะว่าเป็น
อืม ค่ะ
ประชาชนมีส่วนร่วมก็ไม่ถูกนะคะเพียงแต่
เขาก็มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ
เขามีสภาค่ะคือคณะกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งเล็กๆกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะคะหรือเรียกว่าคมชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จัดตั้งสมัชชาแห่งชาติขึ้น สองพัน คน